สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะ หายไปนานทีเดียว ไปไหนอะเหรอ ไปค้นหาครีมลดริ้วรอยสำหรับวัย 40 ขึ้นไป แล้วก็ใช้ได้ผลด้วยล่ะ เวลาที่เราเข้าไปในซูเปอร์ใช่ไหมคะ ในร้านขายเครื่องสำอาง เพื่อจะไปหาครีมลดริ้วรอยสักตัวเนี่ย โอ้โห มันก็มีกันอยู่หลากหลายเนาะ เลือกไปเลือกมาก็เลือกไม่ถูกไง ก็ต้องรอพนักงานแนะนำ แต่จริงๆเนี่ย ถ้าเราหาข้อมูลไปก่อนเนี่ย เราก็จะเลือกได้แล้วก็ตรงกับผิวด้วย วันนี้นะคะ พี่จะมาบอก 7 ครีมลดริ้วรอยสำหรับวัย 40 ปีขึ้นไป ที่สำคัญเนี่ยทำให้ผิวตึงกระชับมันจะค่อยๆดีขึ้นนะ และราคาจับต้องได้ เดี๋ยวเราได้เงินหมื่นแล้วนะ ลุยไปซื้อครีมกันเลย มาเริ่มตัวที่ 1 กันเลยนะคะ Garnier Ageless White City Renew SPF 30 PA บวกบวกบวกเซรั่ม Ageless White ของ Garnier เนี่ยนะ มีสารประกอบหลักคือ สารสกัดจากเมล็ดองุ่น ซึ่งสามารถต้านอนุมูลอิสระ และก็มีวิตามินซีสูง ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย ช่วยจัดการร่องลึกบนใบหน้า และยังกระตุ้นให้ผิวสร้างคอลลาเจนตามธรรมชาติ ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะ ขวดหนึ่งเนี่ยนะคะ ปริมาณ 50 มิลลิกรัม และที่สำคัญอะราคา 400 นิดๆ ราคาดีมากๆเชียวแหละ ตัวที่ 2 อยู่ในตลาดครีมบำรุงมานาน Pond's Age Miracle Wrinkle Corrector Day Cream ก็คือครีมที่สำหรับใช้ในตอนเช้านั่นเองสำหรับสูตร Age Miracle ของ Pond's เนี่ยนะคะ มีจุดเด่นคือเทคโนโลยีเรตินอล C Complex สามารถทำให้เรตินอลทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพให้กลับมามีประสิทธิภาพ ผิวกระชับเต่งตึงอย่างเป็นธรรมชาติ และก็ยังมีวิตามิน B3 เข้าไปช่วยลดเลือนความหมองคล้ำทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสขึ้นค่ะ ปริมาณนะ 50 มิลลิกรัม ราคา 400 ปลายๆจ้า ตัวที่ 3 Smooth Ego Advanced Skin Recovery Baby Face Cream โอ้โห ชื่อนี้ก็บอกเลยนะว่า Baby Face มีส่วนผสมเด่นก็คือ Marine Complex ที่เป็นโปรตีนจากธรรมชาติสกัดจากปลาทะเล สามารถช่วยลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ความเหี่ยวย่นที่เกิดขึ้นมานานดูลดเลือน และก็สามารถช่วยป้องกันไม่ให้เกิดริ้วรอยใหม่ได้ นอกจากนี้ยังมี Natural Tocopherol สามารถช่วยปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระ แล้วก็ลดความหมองคล้ำ และยังคืนความชุ่มชื่นให้ผิวด้วยค่ะ ขนาดของเขาอะเยอะเชียวแหละ 65 มิลลิกรัม 800 นะคะ ตัวที่ 4 นะคะ มีดาราดังปีพรีเซนเตอร์ นั่นก็คือ L'Oreal Revitalift Filler Cushion Cream ตัวนี้เป็นกระปุกสีม่วงนะคะ Revitalift Filler เนี่ย มีส่วนผสมของไฟโบซิล ซึ่งเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ สามารถช่วยในการลดเลือนริ้วรอย ช่วยให้ร่องลึกดูตื้นขึ้น ช่วยเพิ่มความกระชับให้แก่ผิว มีส่วนผสมของกรดไฮยาลูรอนิก สามารถช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้น ทำให้ผิวหน้าดูเต่งตึงกระชับ กระปุกเนี้ยนะ 50 มิลลิกรัม พันปลายๆค่ะ มาถึงอีกตัวนะคะ ตัวที่ 5 Olay Regenerist Micro Sculpting Cream เป็นกระปุกสีแดงนะคะ ก็เป็นครีมบำรุงสำหรับสาววัย 40 บวกเหมือนกัน ตัวเนี้ยมีส่วนผสมหลากหลายทั้งสารสกัดจากแครอท มะกอก วิตามิน B3 กรดอะมิโน ช่วยฟื้นฟูผิวที่อ่อนล้า แล้วก็บำรุงได้อย่างล้ำลึกถึงผิวชั้นใน ช่วยกระตุ้นให้ผิวสร้างเซลล์ใหม่ที่มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมอบความชุ่มชื้นทำให้ผิวเก็บกักน้ำได้ดี ช่วยยกกระชับผิว ทำให้ผิวเต่งตึงขึ้นค่ะ ขนาดนะคะ 50 มิลลิกรัม ก็เกือบเกือบ 1,000 บาท ตัวที่ 6 Eucerin Hyaluron Filler Day Bright ชื่อก็บอกนะว่าใช้กลางวัน Day Cream เนี่ยยกกระชับผิวทำให้ผิวเนี่ยดูอิ่มน้ำเรียบเนียน มีส่วนผสมของไฮยาลูรอนหลากโมเลกุล แล้วก็มี SPF 30 ค่ากันแดดนะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ทั้งริ้วรอยที่เกิดใหม่และริ้วรอยที่เกิดมานานจนถึงร่องลึก ผิวเต่งตึงเสมือนการฉีดฟิลเลอร์ เนื้อครีมบางเบา ซึมสู่ผิวอย่างรวดเร็ว ตัวนี้กระปุกเล็กนิดนึงนะ 20 มิลลิกรัม 1,100 บาท ราคาที่บอกนี้นะคะ ก็คือยังไม่อัปเดต เพราะเวลาเพื่อนๆเข้าไปที่ร้านนะคะ ก็อาจจะมีการขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่โปรโมชั่นนั้นๆด้วยนะ ตัวที่ 7 Innisfree Jeju Orchid Cream เป็นกระปุกสีม่วงนะคะ Innisfree Jeju เนี่ย เป็นครีมลดริ้วรอยสูตรเข้มข้น มีส่วนผสมของสารสกัดจากดอกกล้วยไม้ และเปปไทด์จากถั่วเขียว บนเกาะเซจู ช่วยยกกระชับ แล้วก็ต่อต้านริ้วรอยทำให้ผิวดูเรียบเนียนขึ้น นอกจากนี้ยังมีกรดไฮยาลูรอนิก ช่วยให้ผิวชุ่มชื่น รูขุมขนกระชับเล็กลง ช่วยทำให้ริ้วรอยต่างๆ ดูจางลง กระปุกนี้นะคะ 50 มิลลิกรัม 1,100 กว่าบาทค่ะ และนี่ก็คือ 7 ครีมลดริ้วรอยสำหรับคนวัย 40 บวก ที่ราคาจับต้องได้นะ ราคาไม่แพงเชียวละ เมื่อเทียบกับคุณภาพที่เราจะได้รับนะคะ เพราะว่าเขาก็นิยมใช้กัน และก็รู้สึกว่าผิวตึงกระชับขึ้นนะ ถ้าเพื่อนๆชอบยี่ห้อไหนเป็นพิเศษนะคะ เวลาเข้าไปที่ร้านเราก็ไปดูเฉพาะยี่ห้อที่เราชอบได้ แต่อันนี้ก็เป็นประมาณว่ามียี่ห้อดังนี้นะคะ แล้วก็เราก็เจาะไปที่ยี่ห้อที่เราชอบเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาที่จะไปเลือกไปหาซื้อนาน หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับสาวๆวัย 40 บวกอย่างเราๆบ้างนะ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปเน้นการลดริ้วรอย แล้วก็ทำให้ผิวแต่งตึงกระชับ อยากรู้อะไรหรืออยากได้ข้อมูลยังไงเกี่ยวกับเรื่องไหนก็เม้นกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจัดให้นะ สวัสดีนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ วันนี้ลาไปก่อนละ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ